สวัสดีค่ะ บันทึกรายการค้าวันที่ 31 มกราคม เป็นการปรับปรุงตั้งค้างรับค้างจ่าย หัวข้อที่ 3 โอนปิดภาษีซื้อภาษีขาย เข้าโปรแกรมเลยค่ะ เข้าไปที่ระบบภาษี มูลค่าเพิ่มและภาษีหัก ณ ที่จ่าย เลือกรายงานการขาย รวมยื่นเพิ่มเติม ช่วงเดือนเปลี่ยนเป็น 01 2554 01 ถึง 01 2554 เสร็จแล้ว โอเคค่ะ เลือกปริ้นหน้าจอ เพื่อที่จะดูยอดนะคะ ยอดคือ 5,467 บาท Escape ออกค่ะ Escape อีกทีค่ะ แล้วเราก็มาดูรายงานภาษีซื้อ รวมยื่นเพิ่มเติมนะคะ วันที่ใส่เป็นวันที่ 01 01 2554 ถึง 31 01 2554 เสร็จเรียบร้อยแล้วกดโอเคค่ะ ปริ้นจอภาพขึ้นมาดูนะคะ มูลค่าภาษีซื้อคือ 5,236 บาท Escape ออกค่ะ จากนี้เราจะไปทำการลงบัญชีนะคะ เข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ Workflow ค่ะ ลงรายวันค่ะ เลือกเป็นสมุดรายวัน GJ นะคะ โอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ ใส่วันที่ 31 01 54 นะคะ ลงมาที่รายละเอียดค่ะ ใส่ว่า ปิดภาษี ซื้อ ขีด ภาษี ขาย 01/54 ค่ะ ลงมาที่ชื่อบัญชีด้านล่างนะคะ ใส่เป็น ภาษีซื้อ ที่เราได้ดูเมื่อกี้นะคะ ภาษีซื้อ ขอโทษค่ะ ข้างบนเป็นภาษีขาย ด้านเดบิตจะเป็นภาษีขายนะคะ ภาษีขาย 5,467 บาท ลงมาที่บรรทัดที่ 3 ค่ะ บรรทัดที่ 3 จะเป็นภาษีซื้อ จะอยู่ด้านเครดิตนะคะ ภาษีซื้อ 5,236 บาท ด้านเดบิตจะเยอะกว่านะคะ ดังนั้น บัญชีชื่อบัญชีตรงนี้จะใช้เป็น เจ้าหนี้สรรพากรนะคะ แล้วก็กด F2 ที่ด้านเครดิตค่ะ ค่ะ บัญชีก็จะทำสมดุลให้โดยอัตโนมัตินะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กด Save ค่ะ Yes ค่ะ กดออก กด Escape ค่ะ เสร็จบันทึกรายการค้าของวันที่ 31 มกราแล้วนะคะ